ขอกราบถักทายสบายดีพี่น้องปองไปมมนสุขคนมือนี่ในบรรยากาศงานเศร้ามือวันทิดมือนี่ก็ได้อยู่ให้อยู่หน้าแต่เศร้าแกงัวแก่ควายพี่น้องเมื่อนี่ฝนตกแต่เศร้าพี่น้องเอ้ยมาเบิงฝนตกลินทองผ้ากับบรวยคึมบไดพี่น้องแจ้งอยู่แต่ว่าฝนตกเศร้านี่ประมาณมงสี่โมงสามโมงสี่โมงเชร้านี่แหละตกมา พี่น้องเอ้ยมื่อนีก็ได้ออกมากับร้านแต่เศร้าออกมาแก่งัวแก่ควายอยู่ทงไหทงหน้าร้านก็ดีท้าตะวันกบลางมีนาอยู่ทงไหทงหน้าบรรยากาศหนาวพี่น้องมื้อนีมีสายลมแต่เศร้าเศร้าหนาวมื้อนีฮะมาเบิง่งป้าตกฝนตกดินฝนตกดินพี่น้องสิได้ออกแก่งัวแก่ควายลังจากโดนเต,นติมพ้บริตกมื้อนีพ้นก็ได้มาตกมื้อนีพี่น้องเอ้ย ขขาก็มีแห้งเติบและทำงานส่วนเขาดอเขาก็เริ่มสุกมาเลยพี่น้องกัญยามันตัวใดสุกก็คอยเกี่ยวมันเศร้าตกก่อนมือนี้ก็พฝนตกเอาอะว่าพี่น้องก็ดีใจลายเติบมือนี้ฮะพี่น้องออกแต่เศร้าแท้มือนี้ฮะสบายดีพี่น้องเจ้าคือออกแต่เศร้าแท้มือนี้ฮะโอ้มีแห้งและคอยฮะ ดูดน้าวานนี่ก็บ่พอซ้ำวานนี่ไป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 แกงงัวแกควายไปะลุกไปไปบนี้ไปไปไป,ไปกางขัดจองไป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 ,ไป,ไป,ไปบ้านนี้ก็ชิได้ไปแกงงัวแกควาย,ก,วายก่อนพี่น้อง Nakem hồi phu Has phun sào của sởi tư a bai bai. Luke, luke, lúc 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 bai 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 ฮ่าขัดจองเจ้านี่ขอบคุณสุกเหลืองมาเลยพี่น้องเข่ากินดีอันนี้ได้ดูดน้ำเซวานนี่ก็บพอซ้ำเข่าห้ากระถอกนี่แต่ว่าพ้นตกใส่มือนีกะมีแห้งหลายเติบพี่น้องพุดขุดลานน้อยก็ลแล้วบบาดน,นี่ <c oughs> หากะทอกพี่น้องให้นี่ค่ะได้ดูดน้ำเส่ซองมือวานนี่ก็มาซื้อในซองมือกับน,น้ำกับพ่อพี่น้องก <c oughs> ็เลยยาวานนี่ค่ะแต่ว่ามือนี่ผลได้ตกใส่โอ้มีแห้งแลวพี่น้องเลยคองเสิได้กินเลยบ้านนี่ค่ะเข่าเฮาสิเต็มเม็ดเต็มหน่วยมาเบิ่งบรรยากาศทงไห่ทงนาพี่น้อง เต็มไปด้วยอูเขาอูปลาที่สวยสดงดง,งามบานน้านนาเฮาบุมียังเปรียบปานพี่น้องเอ้ยอยู่กับทงไห่ทงนามาเห็นเขาน้ำจำปลาเต็มทงไห่ทงนาก็ดีมกดีใจสาวนาเฮาพี่น้องก็งงได้หํหมากหัพผลของเสด้เต็มเม็ดเต็มหน่วยพ้นตกเสร็แล้ว เบิ่งลานหน่อยออกหน้าเต๊ะเศร้าๆมินิฮะฝนตกฝน,น,น,นตกลานหน่อยก็ได้ออกหน้าเต๊ะเศร้าๆมินิฮะ หนาวๆนาวโอ้ม oh, you know, ีลมหนาวเด้อแต่เามันิฮะมัดมือและพนนี่มินิฮะเพราะว่าพนตกแจ้งพรวัตที่เช้าแปดบ่กำลังว่าชิบิเกียวเข่าไร่เช่านี่ว่ากำลังห้าคนงานอยู่พนให้เขาหาให้ว่าชิเอาเขาสลามไปน้ำเช่านี่พนตกแลวกัดยากอดโจก่อน ที่ชาวเจ็ดมือนี้ฮะมืน่นชาวแปด,แปดจักแล้วจะมันจะตกจากมือแหละมันสิเลงฮอตชาวเก้าฝุ่นกับไยจักไปพุ่นเลยไปพุ่นเลยไปพุ่นเลยยางไปน้ำชาพลอยเลยเออแก ส่วนนาทงนี่ก็ได้เกี่ยวหมดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วเบ,บิดไปหลายลเติบเลยการเก็บเกี่ยวข่าวนาปีเขาก็ได้หลยเติบเลยพี่น้องยังแต่ข่าวกลางกับข่าวงันข่าวกลางนี่ก็เริ่มเลืองแล้ว ว่หนาวเนาะนางพลอยนางพลอยชยะได้บาแแฟนเจ้าฮะเอิญพู้ใหญ่อ้วนมาหับเด้อโอ้กางขัดจองโผโผวัน้ธรรมาาโผเพิ่นเพิ่นแห่งอัดนายพอยเห็นหนาย โอ้ตกกเสียชื่อครออกกพุทไข่ในแล้วตกะ้ำนี่เลยมีแห้งและเขาา่าฮะเออโอ้โหไข่ก็ัะออกเลยพี่น้องังกออกแต่คอกแล้วผู้เจ้าห้ากก็ไปนี่สวยแล้วพ้นกันยังตกอยู่ คอยกบลายพี่น้องมีงวมีคอยไปเบิ่งน้าหวยก่อนมี่มาไว,ม,วมาไวไว,วผมยงอยู่ย่เชาวนี่วันมันก็มาไปแล้วมันหยัดเปียกฝนตก เยบแล้วนะขี่ควายนะ่ะบึงน้ำห่วยก่อนจากว่าน้ำห่วยลายบ่มีน้ำน้ำน้อยเดียวปลาขึ้นกับไยจักบ่เห็นไยตึกสระงหนาวมันนี้ฝนตกฮะ โมบินำโมบินำไปไปแก้ควายเขาบันนี้ไปแก้ควายก่อนบันนี้แก้ควายก่อนแก้ควายก่อน ว,ว่าก่อนมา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 แกงงวแกควายพี่น้องส่วนว่าลิปมาฮอนนี่ก็ได้จบสมนีซื้อก่อนพี่น้องขอโจส้สมนีก่อนคนตกตอนนี้ฮะถ่ายบุได้กราบสบายดีทุกคนฝากติดตามบ่าวคำพงหนยเด้อสบายดี